ใครๆก็ว่าฆ่ากากันไรมารียาเป็นผู้หญิงต้องอ่อนหวานเรียบร้อยทำขนมแบบพี่เอง <S <S เองรู้ไหมว่าเองเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของฉันเลยพี่แรมของมึงนะ่ะเขาก็เปรียบเสมือนกับนางเอกส่วนมึงเนะ่ะอีเรียมก็เปรียบเสมือนกับตัวอิจฉาอ้าวอีนี่แต่ถ้ามึงอยากจะเป็นนางเอกเนี่ยกูจะสอนให้ไหมยังไงวะมันต้องเรียนแอคติ้งกันหน่อยมึงเขินอาย โมโหมือยังไม่เริ mm ่ก hmm, กูวบะบานไฟไหม้ไม่จริงใช่ไหมจริงแม่กูเกียดอยู่ทนแล้วนี่มันนางเอกอยู่คนบ้าเนี่ยอีดอกทุยยแกว่าชาตินี้จะมีใครรักฉันจริงบ้างไหมวะคนเจ้าเจ้าอยู่ควายตดใสซะงั้น อีีเรยยนนู่่ทไหพวกมันคือโจรฟันแดงเสื้อร้ายที่มีทั้งฝีมือและอาวคงของคลังมันออกปล้นชาวบ้านพร้อมจุดหมายที่สำคัญนั่นคือการตามล่าหาหญิงสาวพรหมจันทร์ใครอะหลวงปู่อีเลียม<ะ>อีเลียมมันเคยยอมแพ้อะไรง่ายๆเลยมันจะดูกันโลกกะลาไปไหนก็นท่ มีใครจะไปกับพกฉันไหมจ๊ะฉันจะช่วยอีเลียมไปช่วยอีเลียมก็ได้ ใช่เอเลี่ยมกูเคอเจ้าแม่ยายเงินต้องมามีเฉลี่ยมรีบหนีไปจ้ะเอาดวงนี้นะครูจะหนีไปไหนกูไม่ให้มึงไปไม่ได้อย่าอย่าทำอะไรพวกฉันเลยนะจ๊ะกูไม่สนกูจะทำฉันไม่ได้ตั้งใจจะลบไปอยู่หนูยายเลยฉันขอโทษนะจ๊ะเดี๋ยวบอกว่ากูไม่สนกูกอดนี่กูดูเฮียอะไรอยู่เนี่ยเอเลียมซิง19พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์